สุดท้ายคืองานที่ที่เจ็ดหนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพันคืองานที่ประเทศฮ่องกงเดือนแปด
เดือนแปดซึ่งตอนนี้ก็เลื่อนจากเดือนแปดเป็นเดือนสิบเอ็ด
ซึ่งหนูก็คิดว่า เขาใช้วิธีล่มกับเลื่อน
ใช่ค่ะ
งานไม่ล่มก็เลื่อนอย่างเงี้ยแล้วก็ไม่คืน
ไม่ล่มก็เลื่อน
ใช่ใช่ค่ะ
เงิน
ซึ่งมี
ไม่คืน
ไม่คืนเงิน
สำมีสำเร็จที่ที่มีงานงานแสดงจริงๆก็คือที่ฮ่องกง
คือจริงๆฮ่องกงฮ่องกงกลสุนเนี่ยมันเป็นงานที่
ฮ่องกงกงสุลโดนลอยแพ
มันอยู่ดีๆมันก็โผล่ขึ้นมา ว่าเราจะมีไปเดินโชว์ตัวที่ฮ่องกง เอ่อโดยที่บางครอบครัวต้องจ่ายเงินเพิ่ม แต่อย่างบ้านบ้านส่วนตัวเนี้ยไม่จ่ายเพราะว่าเราคิดว่าฝรั่งเศสเรายังไม่ได้เงินคืนเลย สิงคโปร์เราก็ไม่ได้เงินคืนเราก็เลยไม่อยากจะลงเงินเพิ่มแล้ว เขาก็จับชื่อเราใส่เข้าไปในนั้นด้วย แล้วก็แจ้งว่าเดี๋ยวไปหักกับงานอื่นๆที่ ที่เรา
จ่ายไปแล้วที่ไม่ได้เงินคืน
ยังไม่ได้เงินคืนใช่ แล้วพอพอผลสุดท้ายก็เกิดปัญหาตรงที่แจ้งว่าพาสปอร์ตของแม่หมดอายุไม่สามารถซื้อตั๋วจองได้ เราก็ตกใจโทรมาหาเราตอนตีสองเช้าเนี้ยจะบินแล้ว แต่โทรมาหาตอนตีสองว่าตั๋วเครื่องบินซื้อไม่ได้
อืม
พาสปอร์ต
อืม
ของแม่หมดอายุ ก็เลยอ้าวตายแล้วงั้นเอาของพ่อไป พอเสร็จปั๊บไปถึงไปถึงสนามบิน บอกให้มาเจอสนามบินกันตอนหกโมงเช้า พอไปถึงสนามบินปุ๊บ ทางแม่ก็เลยไปถามกับทางเคาน์เตอร์ ว่าเราสามารถซื้อตั๋วไปได้ไหม เขาบอกว่าพาสปอร์ตเราหมด ผลสุดท้ายไม่มีปัญหาอะไร เราสามารถซื้อตั๋วได้ เราก็ต้องซื้อตั๋วตาม ตามพ่อกับลูกไป เนื่องจากว่าเอกสารที่เราทำไว้แต่แรกอะที่ให้ลูกออกนอกประเทศอะค่ะ เป็นแม่ไปกับลูก
อืม
เราก็กลัวว่าลูกเราจะไปติดอยู่ที่กงสุลที่เอ้ยไปติดอยู่ที่ตมที่ฮ่องกง เราก็เลยต้องบินล่วงหน้าไปก่อนเพื่อไปรอลูกอยู่ที่ตมก่อนที่จะเข้า สนามบินไป ก็ต้องเสียเพิ่มไปอีก
อันนี้เป็นเป็นงานที่ฮ่องกง
ใช่ค่ะ ที่ไปโดนลอยแพอยู่ที่ฮ่องกงค่ะ
ของหนูเขาก็จะมาเก็บเพิ่มสามหมื่นบาท
เราเราเราตามไปหรือไปก่อน
เราตามไปเราไปก่อนค่ะ
ไปก่อน
ใช่เพื่อไปรอลูกใช่ค่ะไปก่อน
ไปก่อนคณะใหญ่ อืมแต่ก็เจอ
จริงๆมีไปทั้งหมดสามคณะค่ะ คือรอบสี่รอบแรกคือบินตอนตีสามโทรแจ้งผู้ปกครองครอบครัวหนึ่งให้ไปตีสามไปกับสามีของไปกับสามีของคนที่จัดไปรอที่สนามบิน พอพอเราไปถึงสนามบินเราถึงรู้ว่าอ้าวมันมีมาก่อนแล้ว ครอบครัวหนึ่งเราก็ไปนั่งรอกับเขาเพื่อที่จะรอลูกเราอ่ะ อ๋อบินบินตามมา
เขาเก็บเงินไปทั้งหมดกี่คนนะ
โอ้สามสิบคน
สามสิบคนแต่ว่าไม่ไม่ซื้อตั๋วให้นะไม่จองตั๋วให้ใครนะก็คือคนที่จ่ายเงินมาสามสิบครอบครัวเนี่ยสามสิบคนเนี่ย
ได้ ไม่ซื้อตั๋วให้ใช่ค่ะไม่จองตั๋ว ได้บินอยู่ประมาณไม่ถึงสิบสิบ
ได้บินอยู่ประมาณสิบคนสิบกว่าคนสิบกว่าคนที่เหลือก็ไม่คืนเงินเขาด้วยแต่เก็บเขาไปหมดแล้วไม่
สิบกว่าครอบครัวใช่ แล้วก็ไม่ซื้อตั๋วให้เขาด้วย
เขามีเหตุผลไหมที่ที่ที่
ซื้อตั๋วให้
จองตั๋วไม่ได้ค่ะ
อ๋ออ้างว่าจองตั๋วไม่ได้
แต่เขาไม่คืนเงินใช่แต่เขาไม่คืนเงินเลยอะไรเลยอ่ะ
คือซึ่งจริงๆแล้ว ซึ่งจริงๆแล้วพวกเนี้ยมันจะต้องวางแผนการซื้อตั๋วล่วงหน้าถูกไหมคะ
เพราะเก็บเงินไปนานแล้วอ่ะเก็บเงินล่วงหน้าตลอด
ทั้งหมด เหมือนถึงฝรั่งเศสอะที่ที่ให้เราไปทำวีซ่าบางครอบครัวที่โดนปฏิเสธเพราะว่าที่อยู่
กระชั้นชิด
ที่อยู่ที่บอกว่าจะไปพักก็ไม่ชัดเจนเนื่องจากว่าเขาไม่ได้จองจริงตั๋วเครื่องบินไม่ได้ซื้อจริง
ใช่ใช่ ใช่
เป็นเหมือน make ขึ้นมาเพื่อที่ให้เรายื่นขอวีซ่า
วิ อ่า
เหมือนประมาณว่าถ้าบ้านไหนโอเคเงิน statement ดูดีหน่อยก็จะผ่านบ้านไหนที่ statement เอ่อเพราะว่าเขาไม่ได้แจ้งล่วงหน้าว่าเราจะต้องเตรียมตรงนี้เขาบอกเขาจะดำเนินการให้ทั้งหมดแล้ววีซ่าที่ใช้จะเป็นวีซ่า
ท่องเที่ยว
ไม่ใช่เป็นวีซ่ารับเชิญ แต่พอเอาเข้าจริงแล้วมันไม่ใช่แบบนั้น ค่ะ
ใช่
ก็เลยทำให้บางคนผ่านบางคนไม่ผ่าน
ตอนนี้ติดต่อบริษัทนี้เขาได้
ไม่ได้เลยค่ะ
เขาไม่ไม่เขาไม่ตอบ
ติดต่อไม่ได้ในไลน์กลุ่ม
ใช่ค่ะ
ไลน์
ก็ไม่ตอบ
ไม่ตอบค่ะ
กลุ่มก็ไม่ตอบส่วนตัวก็ไม่ตอบอะไรเลยใดๆทั้งสิ้น
พอถึงวันนัดดิวที่จะจ่ายตังค์
วันนี้
วันนี้นัดคืน
ใช่นั่นคืองานฝรั่งเศสแสนห้าก็เงียบหาย
นัดคืนงานใช่
ก็เงียบหาย
ไปเลยเงียบหาย
เงียบหายไปตั้งแต่สองวันที่แล้ว
ใช่
ของคุณแสนห้าแสน
ก่อนหน้านี้ ทั้งหมดถ้ายอดทั้งหมดจริงๆอยู่น่าน่าจะ
ฝรั่งเศส เออรวมทั้งหมดเท่าไหร่
แสนแปดแสนเจ็ดแสนแปดมันมีค่าทำวีซ่าค่าอะไรอะเนาะ
สองแสน
สองแสน
อ๋อเหมือนกันแหละทั้งนั้น
สองแสน
ของคุณก็มาสองแสน
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ซึ่งนัดวันนี้
ค่ะ
ใช่ค่ะ
แต่ติดต่อกันไม่ได้เลยกับเขาเออ
ไม่ได้ค่ะ
เราเชื่อว่า
น่าจะ
เขา
น่าจะโกงแล้วล่ะ
แต่หนูมั่นใจเพราะว่าหนูโดนล่ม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 จ่ายไปเจ็ดงานหกแสนกว่าบาทล่มไปแล้วหกงาน
เออ
เออ
อีกงานหนึ่งที่จะถึงนี่ก็
อีกงานนึงก็เลื่อนไปไกลเลย
แต่ฮ่องกงก็ได้ไปใช่ไหม
ไม่ได้ไป
อันเนี้ย
ไม่ได้ไป
ไม่ได้ไป
อันนี้โชคดีไม่ได้ไปไม่ได้ไปฮ่องกง
เขาจะมาเก็บหนูสามหมื่นหนูถามเขาว่างานที่ล่มมาหกงานอ่ะหักสามหมื่นนี้ได้ไหมไม่คืนเงินหนูสักงานเลยเก็บไปแล้วหกงานเอาสามหมื่นไปหักสิอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่ให้ไม่ให้หนูก็เลยไม่ไป
อ๋อ เออ เออ เออ
ปุ้ยก็ไม่เราก็ไม่ให้เหมือนกันแต่ว่าแต่ว่าเขาแต่ว่าเขาเหมือนประมาณว่าลักไก่เอาชื่อเราไปใส่เอาชื่อเราไปใส่แล้วบอกว่าจองตั๋วเครื่องบินแล้วต้องไปเราก็เลยอ้าว
แต่ไปโดนหกหมื่นนะ จ่ายเพิ่มอีกหกหมื่นนะ เออใส่ชื่อไปแล้วเขา
อ่ะโอเคไปก็ไปในเมื่อเราไม่ต้องเสียอะไรเพิ่มแต่ก็คือโกหกเหมือนเดิมก็คือไม่ได้จองไม่ได้อะไรให้ค่ะ
เสร็จแล้วได้ไปแจ้งความตำรวจท้องที่
ไปค่ะใช่ค่ะ
ไปค่ะ
ทั้งคู่เลย
ไป ใช่ค่ะ
ทั้งคู่ไปแจ้งที่ไหนท้องที่ไหน
มักกะสันค่ะ
มักกะสันเมื่อ
มักกะสันเหมือนกันค่ะ
ใช่ค่ะ
เมื่อ
เมื่อต้นเดือน
ต้นเดือนนี้
ต้นเดือนที่แล้ว
ค่ะ
ต้นเดือนเมษา
ใช่ค่ะเมหลังหลังสงกรานต์
อืม
หลังสงกรานต์
หลังสงกรานต์